ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ
ดันกำลังด่วนเหรอ
นี่โครงการผูกผักสวนครัว
โครงการ
กำลังเสริมบ่
หนึ่ง สองสามเอ้ย
โอ้ยกแล้วบ่เบิ้ง
เอ้ย เออโอ้โหสามคนสามคนโอ้
มาสามคนเลย เล
ย
ยแบบนี้แหละ มันถึงเบา
โอ้ยชิวๆเลยแม่ อ่ะมาใส่ต้องหาอะไรมาใส่นะ
ต่ำต้องหาดินมาใส่
อืม
หา นั่นเด้กองปูนกันมาหอ
อันนี้มันใหญ่ไปไหม เออ
เดี๋ยวเราค่อยเอาดินใส่
โอ้โหสวยเลยสวยเลยอ่ะตาด้าทางนี้อีก
เดี๋ยวเราค่อยเอาดินใส่เอง
ใส่อีกอันหนึ่ง
นี่แหละ
เออสวยแล้วสวยแล้ว
เราก็ปรับดินใส่
ท่านผู้ชม
โอ้ยิ่งไกลเอาไกลเอา
ไม่เป็นไรเรามีสามพลังมาแล้วนี่
ไปถอยไปนู่นถอยไปนู่นถอยไปนู่น
โอ้โห
ถอยกล้องไป
ได้ภาษามาแล้วเราไปทางไหนเราไปทางไหนอีก
ถอยกล้องไป
มันย้อนแสงดิ
เออนั่นแหละยังถอยไป
ไม่แล้วไอ้ตรงที่ปลูกสวนครัวของป้าไทยบ้านนั้นทับลงไปได้ไหม
ได้
ได้
FC
เมื่อเช้าแกมาถอนไปแล้วคณะ
โครงการใหม่
เด้
เดือนนี้ก็เป็นเดือนของเราสองคน
ถอนไว้แม่ประดา
ฮะ
ถอนไว้แม่ คณะ เอาไปแซมเลาะเจ้าวานผักหัน
เอาไปก่อนเอาไปนั่นก่อน เอาไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวมันถึงแล้วค่อยถอน
นั่นเลย เอาไปแซมหมองละต้นหมองละต้นมันต้นใหญ่ได้ขนาด
ไหนไว้ตรงไหนแม่ทับเลยเหรอ ทับเลยเนาะ
ทับเลย
เออ
โอ้แต่ต้องเกลี่ยให้พื้นมันเท่ากันก่อนนะ
ดาด้าทับเลยดาด้า
ค่ะ ไปเอายกไปก่อนยกไปให้มันถึงนู่นก่อน
เดี๋ยวสิลกดูผักอันนี้เอาไป
ไป
เดี๋ยวไปปลูกเอาผักไปปลูก
ลวก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองเอ้
โอ
โอ้
ยเบาวิวเลยงานนี้
ยเบาเลย
สบาย
เบาวิว
<laughs>
เดี๋ยวต้องอะไรมาห้อง มีอะไรห้องอีก
เออถอนไปก่อนเลย
เนื้อดาด้าก่อน
ต้นอ่อนๆนะเป็นลวกกินกับน้ำพริกเนาะ
เอาถอนไป ถอนเลย
ถอนรากถอนโคน
ตอนนี้แม่อ้วนสั่งรื้อถอนฮะ
ถอนถอนถอน
รื้อถอนนะท่านผู้ชม นะถอนแล้วนะท่านผู้ชม ว่ามีโครงการใหม่เข้ามาใหญ่กว่าเดิม
เฮ้ย กำลังพอดีปลูกเลยนะเนี่ย
แมน
น่าถอนไปเลย
รื้อถอนนะท่านผู้ชม
นี่
เอาเป็นยังมันมาโดนนะมัน
บอกมาโดน
โดนว่าเป็นยังนั่นของเขา
ก็นั่นละ ของจะเอามาเสียบเอาหมองใหม่
เห็นว่าเป็นยัง อันไหนรอดก็รอดอันไหนไม่รอดก็ไม่ต้องรอด
โอ้ยุ้มยุ้มอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันได้ทุกคน
โอ้ยโอ้โห
เสร็จแล้ว
ได้ทุกคนได้ทุก
เก็บทองเก็บทอง
เอาไปเลย
คน
ไม่ริมมันไม่โดนก็ไม่เป็นไร
มาใกล้แล้ว1 2 3 4 5 6
ได้แล้วได้แล้ว เอาไม่ถอนแปลงนี้ด้วยล่ะ
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยว
พ่อเรายังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
เจ้าของบ้านนี่ใจรู้สึกว่าจะใจร้อนมากเลยนะท่านผู้ชม
พูดดินงามแต่นอประดาเนาะ
โอ้โหดินงามเนาะ
ฮะดินงามแล้ว
ขี้ฝุ่นเด้
อู้นี่ ถ้าได้อย่างนี้ปลูกเนาะ
ดินมันงามอยู่แล้วเด้
โอ้โหสวยมากเลยท่านผู้ชม
ขี้ฝุ่นเนาะจังว่าผักมันงาม
ดินมันงามอยู่แล้วเด้
มันดินที่ไม่ได้ถมเนาะดินธรรมชาติ
อืมเป็นดินเก่า
เออ นี่แหละเวลาปลูกไปมันจะลงไปข้างล่างเลยเนาะ
อืม
มันจะงาม
งามเห็นบ่บานแป๊บเดียวมันงามแล้วกำลังงามเลย
รากมัน
กวางตุ้งนี่ก็ลวกไปจิ้มน้ำพริกได้แล้วนี่
เออ
เออนั่นแหละ
เออเนาะ เนาะ
แต่ว่าต้นพริกบ่ได้
เออนี่ อืม
อ่ะ
มา เหลืออีกไม่เหลืออีกห้าเองสองสาม
หนึ่งสอง
นั่นตาดายกมือเดียวก็ขึ้น
เอากระขึ้นสามคนละเนาะ
ยกมือเดียวก็ขึ้น
เอ๊ะพอมาสามคนนี่ยกมือเดียวเนาะ
เออ
เนี่ยที่อยู่สองคน
เอาสักที่ไหนได้
หนึ่งสอง
เอ้า
เอาเรายกมือเดียวก็ได้ก็ได้
สี่อีกสี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันเข้ามาส่งครับ
น่าจะถึงประมาณนี้แหละ
ย่างเข้าไปแล้วกรึบยกขึ้นเลยย่างไปแล้วกรึบยกขึ้นเลย
โอ้ย
หนึ่งสอง ทำอะไรภาษานะ
งานไม่เสร็จ
นะ
ไม่ถ้าไม่ได้ภาษามาช่วยพวกเราพลังหมดไปเยอะ เออต้องบอกงี้
แข็งแรงกันนั่นแหละ
กินข้าวเช้าแล้วบอก
แข็งแรงแข็งแรง
ฮะ
กิน
แข็งแรงมากครับเดี๋ยวก็สลบ
รู้บ่ว่าข่อยกินข้าวยัง
ฮะ
ข่อยกินข้าวแต่เมื่อวานนี่ละข่อยแช่ตู้เย็นไว้แข็งข่อยก็กินข่อยหิว
บอกโอ้โห
เออ
คือบ่เอามาเวฟ
ถอนเลยถอนเลยนั่นนะไม้ปักไม้ปัก
มันบ่มีเวฟ
มันมี
เอาออกเลยประดาน
นั่นเวฟอยู่
เออ
มีตู้เวฟอยู่
ต้นถึงเว้นรักต้นขนุน
ไอ้ตรงนั้นไม่ต้องแล้วไม่ต้องถนนมันจะใหญ่ขึ้นไหม
ถอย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 
ค่ะใหญ่ก็เอาใส่ช่อหนึ่งไงแม่
ถอย โอ้โหไอ้นี่ขาตั้งกล้องอะไร
ใส่ช่อหนึ่งได้อยู่
โพด
สูงกระพู
ผลึกพะโล ใกล้แล้วใกล้แล้ว FC ยังอีก3ท่อนะคะ
โอ้ใกล้แล้วใกล้
อีกสามอีกสาม
เอ้าเร็วๆเข้าจะได้ไปสั่งใหม่
เอา โอ้โหไอ้เราก็นึกว่า
โอ้โห
โอ้จะได้พักจะได้พักอะไรเงี้ย
คุณแม่
นี่แหละ
อุตส่าห์ดีใจ
โอ้โห
คุณแม่นะโอ้ยจะจับ
จะได้ไปสั่งเพิ่ม
แบบเต้นเลยนะ
อุตส่าห์ดีใจมาสั่งเพิ่มประสัน
เออ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้ย
แล้วก็เว้นวรรค
มุนเบิด
อะ
เว้นวรรคไปทางนี้
ปะดาถอนออกแม่พักอันนั้นนะตั้งอ๋อน่ะ
บ่แม่นมันบ่ได้ตั้งตรงนี้เนี่ยเว้นวรรคต้นขนุน
มันไม่ได้ตั้งเออนี่
อ๋อ
เว้นวรรคต้น
ตั้งตรงนี้
เอาซะ
ขนุน
อ่ะถอน
อันบัดนี้
ถอน
ถอน
ถอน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 
นี่แหละถอน
ก็มีของอันนี้บ้านเขา
เดี๋ยวแม่ก็สั่งมาใหม่ไง
เดี๋ยวสั่งอีกสั่งเพิ่ม
มันมีอีกนะภาษาน่ะ
จังสีมันต้องถอน
เร็วยังสี่มันต้องถอนยังสี่มันต้องถอนถอน
จังสีมันต้องถอน
เอาไปลวกเอาไปลวกเอาไปลวก
ถอน เออ
เอาไปปลูก
ไปปลูกไหน ไปปลูกกับใกล้เคียเนาะ
ทั้งบ้าน
ถ้าปลูกอยู่นี่ได้อยู่
ไม่นาดาก็ชอบอยู่แล้วพวกนี้เออเขา
อืม
ใช่
ทำได้เราก็กองไว้ให้เขาเดี๋ยวเขาไปทำเอง
ตรงริมมันก็ไม่ต้องถอนเพราะว่าตรงริมมันไม่โดน
เออ
เออใช่เอาไว้ฝั่งโน้นอ่ะ เอาแต่ฝั่งนี้อู้คะน้าก็กำลังงามเลย
ป้าดาเขาก็ไปจัดการเองเลยอย่างนี้นะ
แมน
ไปชอบอยู่แล้วมัก
ปลูกเลาะท่อเลาะนาขั้วน่ะก็ได้กินเนาะก็ได้เนาะ
อืม
เย้ ปรับพื้นที่
โอ้
ด่วน
ยพยุมเอาเบิดทางหมัก อานันบาดกันอุ้ยเฮ็ดงามๆก็บ่เฮ็ดคือเจ้าของน่ะแม่
อ้า
เอ
ว
อ
งามขนาดละ
ตกใจคอยได้จัง
อู้ดินเนาะ
งาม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 
ปลูกผักโอ้งามเลย
โทษด่วน รื้อแล้วรื้อแล้ว เดี๋ยวแล้วบอ
เรื่องอะไร
มา
จ้า
รอสิท่ารออยู่นี่
เร็ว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 จะได้สั่งใหม่
เร็ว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 
เร็ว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 
เร็ว เร็วจะได้ไป
จะได้สั่งมาลงอีก
ลงคลิปแล้วเขาจะได้สั่งมาลงอีก
หนึ่งสอง
เราลงคลิปเราเลย
บาทอีก
เอาเดี๋ยวโทรไปสั่งเลยนะ
โทรสั่งเลย
โอเค
แม่รู้หรือยังว่าเป็นพ่อ
อุ้ย ใกล้เกินไปใกล้เกินไปเดี๋ยวต้นขนุนมันใหญ่
ไป
โอ้ต้นขนุนก็งาม
มา ภาษาเร็วเลยเอ็ดดิเร็ว
ที่บ้านหนูเป็นลูกแล้ว
เร็วเร็ว
เหรอ
ขนุนใช่
หมูจะไม่เกรงใจนี่ยกคนเดียวเลยนี่
ยกเลยยกเลยลอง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 
เอาเลย เอาเลย
หนึ่งสองสามเฮ้
หนึ่งสองสาม สุดท้ายสุดท้าย
ย
เรียบร้อย
มาจบคลิปจบคลิปเร็ว
ป้าดาถอยมาอีกนิดนะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ
กลัวต้นขนุนมันอ้วนแล้ว
FC ทุกท่านมากค่ะโครงการใหม่หลังบ้านป้วน1 2 3อ้าวอย่าเพิ่งไป 1 2 3เอ๊
ขอบคุณค่ะ เอา
เย้
ปิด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 
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ดึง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 
เอาเอาใครลงก่อน
ดึงดึง